อันนี้เป็นขั้นตอนการล้างพื้นที่เผาแล้วนะครับ
ตรงนี้เรียกว่าขั้นตอนเตรียม ทำพื้นให้สะอาดนะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียม เอาหิน พิเศษที่ใช้ในการลงพื้นล็อกเก็ตนะครับ
พอหลังจากเผา เสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาเป่าพัดลม ให้มันเย็นนะครับ พอเย็นเสร็จแล้วก็คือจบขั้นตอนการเตรียมพื้น ล็อกเก็ตนะครับ
อันนี้ก็คือพื้นที่ได้นะครับที่เย็นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ทำภาพ นะครับ เมื่อทำภาพเสร็จแล้วถึงจะนำมาขึ้นพื้น หินที่เราได้เตรียมไว้ นะครับ แบบนี้นะครับ